ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่กิจกรรมของ ถนนคนเดิน นะครับเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าสองร้อยปี กับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับครับ วันนี้นอกจากจะได้ไปร่วมกิจกรรมรำวงย้อนยุคนะครับเลือกซื้ออาหารหลากหลายเมนูนะครับจาก ที่ท่านไปชัดช็อปชิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับชัดก็คือไปถ่ายภาพสวยๆนะครับย่านเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าสองร้อยปีนะครับเขาบอกว่าเป็นนะฮะตึกราบ้านช่องสมัยนะครับเอาจีนมาผสมนะครับไปถ่ายภาพสวยๆมุมตึกต่างๆของถนนคนเดินบ้านสิงห์ท่ากันนะครับนอกจากนั้นนะครับท่านสามารถที่จะช้อปปิ้งนะครับสินค้าหลากหลายนะครับเปิดท้ายขายของราคาถูกก็ไปเดินเลือกซื้อกันนะครับชิมอาหารหลากหลายเมนูวันนี้นะครับก็เมื่อกี้มีโอกาสได้เดินนะครับไปตามถนน คนเดินของเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าไปแวะชิมอาหารหลากหลายเมนูของทางด้านบรรดา อำเภอต่างๆก็นำเอาอาหารประจำฤดูกาล แม่เป้ก็คือเป็นแมลง <laughs> ประเภทมดแดง นะครับมีเห็ดนะครับมา เรียกเสียงกรี๊ดนะครับให้กับสาวๆเมืองยโสธรได้ชมกันกับชมรมเพาะกายกับการประกวดใช้ร่างกายที่สวยงามแล้วท่าประกอบของการแสดงของผู้เข้าประกวดนั้นก็สำคัญจะมีทั้งหมดเจ็ดท่าด้วยกันนะครับอันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องหยกด้วยนะครับน้องหยกนี่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เป็นคนแรกนะครับในการที่จะโพสทั้งเจ็ดท่าให้กับท่านผู้เกียรติที่มาชมการประกวดการเพาะกายวันนี้ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ท่าแรกนะครับท่าแรกจะเป็นท่า front double bicep นะครับ up เป็นท่านะครับโชว์กล้ามแขนด้านหน้าดีครับจะเป็นการโชว์นะครับกล้ามแขนด้านหน้านะครับนี่คือ ท่าแรกนะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดท่าด้วยกัน ท่าที่สองครับ front lat spread up เป็นท่าโชว์กล้ามปีกด้านหน้านะครับจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวโชว์ปีกกล้ามเนื้อด้านหน้านะครับ เป็นการโชว์ body ความสวยงามของกล้ามเนื้อไม่ว่าใครจะมีกล้ามเนื้อที่สวยงามนะครับได้ทุกคนไม่ใช่นะครับอยู่ที่ต้อง เอ่อ สมบูรณ์แบบจริงๆที่จะมีกล้ามสวยจริงๆอ้าวต่อไปครับ side set ครับ side set up Side set up เป็นการโชว์กล้ามแขน ด้านข้างครับโชว์กล้ามแขน อ่าโชว์หน้าอกด้านข้างนะนี่หน้าอก ถอดเสื้อเลยดีไหมขออนุญาตขออนุญาตถอดเสื้อเลยจะได้เห็นบน ครับอ่านี่เป็น side set นะครับเป็นการโชว์กล้ามอกกล้ามอกด้านข้างนะครับเป็นท่าที่สามนะครับเอาต่อไปเรามาชมท่าที่สี่กันเลยนะครับ back double bicep up อ่าเป็นโชว์กล้ามแขนด้านหลังนะฮะนี่ดูโชว์กล้ามแขนด้านหลังนะ อันนี้ต้องใช้พละกำลังนิดนึงในการที่จะโชว์กล้ามแขน นะครับซึ่งมีผู้เข้าประกวดวันนี้ทั้งหมดสิบหกท่านเลยกันอันนี้สาธิตให้ท่านได้ชมกันเรามาชมท่าที่ห้านะครับ Back lat spread up เป็นการโชว์กล้ามปีกด้านหลังนะครับ กล้ามปีกด้านหลัง กล้ามปีกด้านหลังนะครับ นี่เพียงห้าท่าเท่านั้นนะครับ ต่อไปมาชมท่าที่หกครับ side set นะครับเป็นการโชว์กล้ามหลังแขนนะครับกล้ามหลังแขน side set up กล้ามหลังแขนนะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยท่าสุดท้ายครับ abdominal abdominal and thigh นะครับท่าสุดท้ายชื่อยาวหน่อยอ้าว abdominal and thigh up เป็นท่าโชว์นี่แหละครับกล้ามท้องแล้วก็ต้นขาไปพร้อมกันนะครับเนี่ยถ้าเห็นว่าถ้าเขาใส่กางเกงขาสั้นจะโชว์กล้ามเนื้อต้นขาไปด้วยนะโชว์ถกขาขึ้นนิดหนึ่งนะจะมีทั้งกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็ต้นขาไปพร้อมๆกันนะครับเนี่ยโชว์ไปพร้อมกัน และสุดท้ายก็จะเป็น pose down ผ่อนคลาย อ่านี่ก็คือเจ็ดท่าเอาประมือให้กับคุณโยกด้วยครับเนี่ยเจ็ดท่าที่เอาไว้ซอฟต์ๆก่อนเจ็ดท่าชนะเลิศการประกวดชายงามครั้งที่หนึ่งของจังหวัดยโสธรโดยชมรมเพาะกายของจังหวัดยโสธรของเรานะครับ วันนี้ผมมีบัตรคอนเสิร์ตแก๊งสามช่าคาราบาวนะสามช่าคาราบาวเดี๋ยวขอขออนุญาตขอบัตรคอนเสิร์ตในกระเป๋าสีน้ำตาลหน่อยสักสองใบก่อนนะเป็นบัตรครับขยับมาใกล้ๆก่อนครับท่านที่อยู่ด้านหลังจากพาณิชย์จังหวัดเข้ามาเลย <laughs> สามช่าปะทะคาราบาวครับถามคำถามง่ายๆเลยนะครับใครตอบได้วิ่งมาหน้าเวทีหรือยกมือขึ้นเดี๋ยวผมดูคำตอบถามว่าสามช่าคาราบาวเล่นทั้งหมดทั่วประเทศกี่จังหวัดครับ ยกมือเลย ตอนนี้ <laughs> มาใครจะเอาดิเร็วๆ มันง่ายหรือมันยากครับนี่ไหมครับใครอยากได้รางวัลมานับเลขแข่งกับผมไหม ใครนับถึงสิบก่อนเอาไปเลย ลองดูไหม มาเลยมา <laughs> บัตรชมสามช่าคาราบาว แค่ของแถมก็เกินแปดร้อยแล้วครับ ผมมีบัตรเข้าชมสามช่าคาราบาวด้วย เดี๋ยวขอความพร้อมของผู้เข้าประกวดอีกห้านาทีนะครับ ผู้เข้าประกวดนะครับอีกห้านาทีนะฮะ ท่านที่
ท่านะครับพอได้สิบคนแล้วเราจะมาให้น้องๆนักกีฬานะครับขึ้นโพสท่าที่น้องๆเตรียมมาหนึ่งนาทีนะครับประกอบเพลงนะครับและจากนี้กรรมการจะเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าจะเลือกใครนะครับจากสิบหกคนเหลือสิบคนนะครับขึ้นมาโพสท่าประกอบเพลงเสร็จแล้วเราจะให้เดินรอบสองนะครับแล้วก็โพสเจ็ดท่าบังคับนะครับเราจะคัดเอาอีกเหลือห้าคนนะครับขึ้นมารับรางวัลนะครับ ในในในห้าคนนี้นะครับเราจะให้ขึ้นมาเปรียบเทียบกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเรียกขึ้นมานะครับที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่อย่างนี้กรรมการจะเรียกขึ้นมาเปรียบเทียบนักกีฬาต้องขึ้นนะครับสำหรับรางวัลชนะเลิศวันนี้นะครับมูลค่าเยอะนะครับเป็นหมื่นกว่าบาทเลยนะครับถ้ารวมมูลค่ารางวัลนะครับสำหรับรางวัลที่สองนะครับก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับเกือบเกือบหมื่นเหมือนกันนะครับการจัดงานครั้งนี้นะครับเราขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมงานครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณครับประธานชมรมเพาะกายจังหวัดยโสธรด้วยนะครับแม่เสียดายท่านเป็นกรรมการถ้าประกวดนี่โอ้โหคู่แข่งนี่น่าบาทท่านที่จะสมัครวันนี้ลดไปเลยเพียงเก้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับสามเดือนนะครับรายสามเดือนท่านใดที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายสามเดือนปกติราคา สามพันสี่ร้อย บาทวันนี้พิเศษสำหรับสมาชิกที่จะนะครับสมัครรายสามเดือนอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับและที่สำคัญวันนี้พิเศษสำหรับรายปีไม่มีที่ไหนอีกแล้วสำหรับสมาชิกฟิตเนสกับครูฟิตเนสรายปีปกติ เก้าพันหกร้อย บาทวันนี้พิเศษครับลดแลกแจกแถมกันเหลือเพียงปีละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ขึ้นขึ้น้ขึ้นขึ้น
โอ โอ้โอ้
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ เอาแชมป์ไปเลยดีไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
คุณคุณสายศิลป์ครับ
ครับผม
อย่าลืมบอกเอ่อทางด้านกพวไปตรวจสอบว่ามียาโดบอยู่หมอหารเลยป่ะนะครับ
เออเออใช่
มาแล้วครับ หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสครับคุณสายศิลป์
ครับผม โอ้โห
น้องฮัก เอาละครับน้องฮัก
เอาเลยพวกลาเอาเลย
น้องฮักยักษ์หน้าขาวนะครับ ยกหนึ่งร้อยสามสิบไม่มีตัวช่วยนะครับตอนนี้ฮัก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 
โอ้สู้ละสู้
ฮัก สู้
ดันเสียละโอ้โหไม่ไหว
สู้ ไม่ไหวครับโอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
เอาไหวพระ
เอาละครับน้องเอ็มนะครับ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซอยพวกลาเอ้ย
โอ้น้องเอ็มนี่หน้าตาดีมากเลย
ดีดีสมัย
นะห่างกับสายสิญจน์แค่งูแลบลิ้นนะครับหน้าตา
อืม
เอาละครับ โอ้โห ลงมาที่หน้าอกไหวไหมลูกไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวครับยอมแล้วยอมแล้วอ๋อ
ไม่ล้วนเลยคุณชื่ออะไรครับ ตอนนี้เหลือบาสนะครับ เออ เมื่อกี้เห็นนครินทร์เขายกไปยัง คิดว่าสู้ได้ไหมครับ ลองดู ลองดู ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับบาสด้วยครับหนึ่งร้อยสามสิบกิโลครับ โอ้โหนี่ดูหุ่นดีมากเลยบาส หนึ่งร้อยสามสิบกิโลครับไม่รวมน้ำหนักตัวนะครับ
Keep going matters more than what we have.
สู้ไม่สู้ไหวไม่ไหวตอนนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบกิโล พร้อมนะครับหนึ่ง สอง ลงไปแล้ว ขึ้นไหวไหมขึ้นไหวไหมไม่ไหวแล้ว
โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหว
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
ประเมินให้กับ คุณนครินทร์สุฉันทบุตรครับจาก
โอ้โห แชมป์ครับ
โรงพยาบาลนายแพทย์หานครับโอ้โห รับไปเลยครับห้าร้อยบาทจากประธานชมรมของเรานะครับ
ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
นี่ ขึ้น ขึ้น ไป กลับไปปลูกปาล์มเหมือนเดิมรูปหล่อนะครับคุณหมอนครินทร์สุฉันทบุตรครับ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราอีกท่านหนึ่งครับพร้อมกับท่านพันตำรวจโทคมเพชรปกติครับจากสภ.เมืองยโสธรและก็ชมรมเพาะกายของจังหวัดยโสธรด้วยครับ ท่านผู้เกียรติครับก่อนที่จะพบกับนะครับการประกวดในรอบแรกเดี๋ยวผมจะเชิญผู้เข้าประกวดทั้งสิบหกท่านได้ขึ้นมานะครับยืนด้านหลังนะครับโชว์สรีระอันสวยงามแล้วก็เชิญประธานชมรมขึ้นมากล่าวเปิดงานในโอกาสเดียวกัน